แม่สวัสดีครับผม
เออหวัดดีหวัดดีไปเรียนมาเป็นไงบ้างเนี่ย
สวัสดีแม่ พ่อไปไหนแล้ว
ไม่รู้ไปไหนเนี่ย นั่นไงมาพอดีเลยน่ะ
พ่อไปไหนมา
ไปกินเหล้ามาครับผม
กินเหล้ากินที่ไหน
กินสี่แยกเกรียงไกรครับ
โอ้ กินทั้งวันเลย
ทั้งวันที่ไหนถึงวันเอง
ทั้งวัน ไม่ทำงานแล้ว
ทำ วันนี้หยุด
นี่หยุดอ๋อ กินอะไรยัง
กินแล้วครับ ลูกกินอะไรยัง
ยังไม่กินเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เจ๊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  งานเยอะติดหน่อย
นี่งานเยอะนิดหน่อยก็ทำ
อ๋อเมาไปเนี่ย
ไม่เมาไม่เมา
เลิกกินเหล้าไม่ได้
ได้ แกต้องบวชให้พ่อก่อนได้ไหมแล้วพ่อจะเลิกกินเหล้า นี่เอาดิเอาดิเอาว่า
ได้ได้ ได้
โอเค
เดี๋ยวผมจะบวชให้ โอเคไหม
เอ้ยพ่อรู้สึกไม่ดีเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ปวดใจ เออ รู้สึกปวดใจไงไม่รู้นี่
เป็นไรพ่อเป็นไร
ไม่รู้ไม่รู้เป็นไรไม่รู้
เป็นอะไร
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปหาหมอไหม
ไม่ไป
เป็นอะไรพ่อเป็นอะไร
พ่อเป็นไร
โอ้ย เออ
เอ้ยพ่อเป็นอะไร
พ่อเป็นไร
พ่อ
พ่อ
พ่อเป็นอะไร
พ่อเป็นไรเนี่ย
เอ้ย
พ่อ
พอพอพอ
พ่อ พ่อ
ก็เป็นดังข้างต้นที่กล่าวมาขอรับ
เชิญ
แล้วเขาก็หายออกไป
เหล้านี่มันอร่อยหรืออย่างไรกัน
หืม อร่อย ลองกินไหมล่ะ
ในนรกนี้มันไม่มีหรอก สุรา ถ้ามีข้าจะลองชิมดู
แต่ข้านำมันมาด้วยนะ เจ้าลองกินไหมล่ะ
ได้สิ
ใจเย็นๆ
มันอร่อยดีนะ เจ้าขึ้นมานั่งนี่สิ
ได้ครับ
เจ้ามีอะไรจะขอ
ข้าอยากให้ <coughs> ลูกชายข้าได้บวช ขออายุอีกปีหนึ่งโอเค โอเคไหมเพื่อน
ได้สิ
อย่างนั้นแจ๋ว
เพิ่มอายุไป1 ปี ข้าเขียนเอง
โอ้ย ไม่ใส่เกลือเยอะ
เอ็งเป็นอะไรรึ
เมา
นี่มันฤทธิ์ของสุราใช่ไหม
ใช่แล้ว ไม่เมาเหรอ ทำไม่เป็น
เมาสิ
เมาดิ ไหนอะเมา ไม่เห็นเมาเลย เมาหน่อยดี เมาหน่อย
เมาสิ
เมาอะไร
เฮ้ย
เมามึงพูดหลุดๆหน่อยดิ นะ
เอ็งไปได้แล้ว เชิญ
เจอกันขอบคุณมาก ลงเลยแล้ว
พอ
พอพอ
พอ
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 พอฝืนแล้ว เดี๋ยวผมจะบวชให้พ่อ
ครับผม ดีมากเลยลูก ลูกหลานข้าก็ตายกันหมดแล้วอะเหลือแต่ตัวข้าสินะ